คลิปนี้แจกปืน Freedom Cudgel ห้ารางวัลมาลงไอดีกันเร็ววู้ฮู้เฮ้ยมันมาแล้ว มามาแล้วหมอมาแล้วลูชาดอ โอ้ โอ้ปืนแดงครับผม แต่เพื่อนเราเพื่อนเรา เรียบร้อยไหม เดี๋ยวแหมขอยิงมั่งเรียบร้อยไป อ้าว เฮ้ยเพื่อนเราก็ขาดด้วยเหรอ คนละตัวกันครับผมงงแล้วงงแล้วป่ะ หิวก่อนหิวก่อน นี่ฝั่งแดงเสาฝั่งนี้นี่มันมัน ไม่ได้เลยว่ะ โอ้ยเหงา ล็อกขาทั้งง่ายได้ ไปครับผมไปช่วยเพื่อนที่เสาบ้านฝั่งนู้นกันโอ้โหแล้วมันก็โคตรเปรี้ยวเลยนะ มาแล้วหมอมาแล้วอู้อู้เมตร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  เฮ้ยอ้าว <laughs> บินแล้วบินแล้วหลบสิ เฮ้ยเฮ้ย นี่ผมเลือดเต็มเหมือนเดิมเลือดเต็มเหมือนเดิมแม่เพื่อนเราก็ซ่าจังเว้ยเฮ้ยก็คือแบบเป็นหมอไงเราก็ต้องแบบโอ้โห <laughs> เพื่อนเราก็หมอเว้ยเฮ้ย <laughs> สงสัยตามมาช่วยคนอื่นมั้ง <laughs> เลิกตัวเพื่อนก็ไปแล้วมาครับผมสองหมอมาดูกัน ว้าวเฮ้ยแรงไป มามาเฮ้ยกลางโล่ยังอ่ะเฮ้ยเพื่อน เพื่อนขอโล่บ้างจี อ่าเพื่อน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 เฟซชิปหนีเลย <laughs> ไอ้มาโมลูเมส เจอสองหมอหน่อยดี เรียบร้อย Titan Slayer กันไป มามามาแหมบินอีกแล้วผมแม่บินจังเลยนะเอ้าอันนี้ก็โอ้โหพี่ภาพเลย เอาเอาเข้าไปเอาใส่ฮาปี้ครับผมก็ยังว่ามันบ้านเขาไงแหม แล้วก็ซ่ากันนะสองหมอก็ซ่านะ มาเรียบร้อย double kill มาครับผมฮอครับ <laughs> เออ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 มาหูฟ้าบนี่เหรอว้า สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมมีปืน Freedom Cudgel มาแจกห้ารางวัลเย้ อ่าปืน Freedom Cudgel นะผมก็คือ ปืน Cudgel หรือว่าลูกซองระเบิดเวอร์ชันพิเศษเลยนี่ครับผมอันนี้เลย นะมีธงชาติอเมริกาด้านหลังครับผมแล้วก็ สีของมันอ่ะก็จะออกสีเทาดำอ่ะดูเข้มดูเท่กว่าไออันเดิมที่เป็นสีเขียวๆครับผมสำหรับอี Cudgel นะผม เอ็ม เค สอง นะเลเวลหนึ่ง เอ็ม เค สอง เนี่ย damage อยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ครับผมระยะทำการที่ ห้าร้อย เมตร reload ห้า วินาที แต่ว่าถ้าเกิดมันตันตันแล้วนะครับผม อยู่ที่ เอ็ม เค สาม เนี่ย damage จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบหก ครับผมระยะ ห้าร้อย เมตร แล้วก็ reload ห้า วินาทีเช่นเดียวกัน นั่นเลย นี่แหละครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้นะ มาลง ไอ ดี กันครับนะปืนเวอร์ชั่นพิเศษเท่ๆแบบนี้เอ้ยหากันได้ไม่ได้ง่ายๆนะ อันน่าสำหรับกติกาในการลุ้นรับ Freedom Cudgel ก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมครับผม ขั้นแรกเลย กด Subscribe ช่องนี้ก่อนเลย อ่าหลังจากกด Subscribe ช่องนี้แล้วผมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ อ่าหลังจากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ครับผมขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ ในช่องคอมเมนต์ครับผมเพื่อนๆต้องพิมพ์ hashtag DMBL นะครับผมเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย ไอ ดี แล้วก็ platform ครับ hashtag DMBL เว้นวรรค ไอ ดี แล้วก็ slash platform ครับผมสำหรับ ไอ ดี นะเพื่อนๆคัดลอกจากตรงนี้เลยมุมบนซ้ายนี่นั่นครับผม ปึ๊บเข้ามาตรงนี้ครับผมกดตรงนี้เลย จึ๊กตรงนี้เลยปึ๊บนะแล้วมันก็คัดลอก ไอ ดี มาครับผมแล้วก็เอาไปวางในคอมเมนต์ สำหรับ platform แล้วครับสำหรับ platform ครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ iPhone ใช้ iPad ในการเล่นครับผมก็คือ iOS แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นในมือถือแต่ว่าไม่ได้ใช้สองอย่างแรกนั้นนะก็คือ Android ผมไม่ว่าจะ Samsung Vivo Oppo Xiaomi Poco อะไรอย่างนี้ก็คือ Android ทั้งนั้นเลยครับผม สำหรับคอมผมก็จะมี Steam กับ My Game และล่าสุดเนี้ยมี Amazon มาครับผมอันนี้ในเมืองไทยไม่น่าจะมีนะ Amazon ครับผมใช้ Kindle เล่นนะ โอเค ยังไงเพื่อนๆก็มาลง ไอ ดี กันเยอะๆนะครับผมสำหรับปืน Freedom Cudgel ที่หา ไม่ได้ง่ายๆอยู่ในกล่องอีเวนต์เท่านั้นนะเอ้ยโอเคโอเค ยังไงก็ เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ Cudgel